สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกมหัศจรรย์แห่งหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ เปิดตัวกันอย่างอลังการนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักแบบชายรักชาย เป็นมิติความรักความสัมพันธ์ที่สวยงามอีกหนึ่งความสัมพันธ์หนึ่งที่ โอ้ยดูแล้วก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูในกลุ่มความสัมพันธ์นี้ในกลุ่มธาตุไฟ กลุ่มธาตุไฟจะมีด้วยกันสามราศีนะคะ ฟัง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 นะคะ ราศีที่หนึ่งคือราศีเมษ ราศีสองสิงห์สามแล้วก็ธนู ทั้งสามราศีหมอว่าจะพูดไล่เรียงกันไปเลยในคลิปเดียวจบนะคะ มาเรามาดูกันที่ราศีเมษราศีแรกค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มราศีเมษนะคะ ชายรักชายเดือนเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็น general reading ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ใช้แค่ภาพรวมนะคะ ในการทำนายราศีซึ่งความแตกต่างมันมีทั้งวันเวลาเกิดนะคะ นักษัตรนะคะ บุญกุศลหนุนดวงกรรมสัมพันธ์ด้านความรักมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ มันต้องใช้วันเดือนปีเกิดคู่กันนะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางคำพยากรณ์มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเกิดเพียงบางช่วงบางตอนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเซฟเรื่องนี้เราต้องไม่ทำเรื่องนี้เพื่อไม่ให้ความรักเรามันมีปัญหานะคะ มาเรามาว่ากันค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ความรักความสัมพันธ์ภาพรวมในเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนแห่งความแบบมันมีเรื่องของความน้อยใจแค่นั้นเอง จะไม่มีอะไรเด่นเด่นมากมายกว่าความน้อยใจ น้อยใจบางครั้งจนอยากเออเบื่อและไม่อยากมีความรัก พอน้อยใจมากๆ เออเลิกกับมึงดีกว่า หรือว่าฉันเลิกกับคุณดีกว่า หรือว่าฉันไม่เอาคุณละ ก็แค่คิดในใจ ประชดประชันออกมา แต่ถามว่าเลิกไหม ไม่เลิกค่ะ ความรักยังคงแบบว่าไม่รู้ว่าจะไปกันต่อได้มากน้อยแค่ไหน มีความไม่มั่นใจในความความรักมากขึ้น มีความไม่มั่นใจ มีความรู้สึกว่าเราเดินไปข้างหน้ามันจะ คุ้มไหมกับการที่เราต้องอยู่แบบนี้ แต่หมอวาดมองว่าพวกคุณต่อให้คิดอะไรในใจ ต่อให้รู้สึกไม่แฮปปี้ แต่พวกคุณก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเลิกกันนะคะ เพียงแต่มันเป็นความเบื่อหน่ายที่อิ่มตัวในบางเรื่อง และความเบื่อหน่ายที่เจอแล้วจำซ้ำซากจำเจแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาฟังกันค่ะ ช่วงสิบห้าวันแรกก็คือช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคม ชาวราศีเมษกลุ่มธาตุไฟ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปที่ทางที่ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะ พอถึงเวลาว่างก็มาจอยกัน เพราะนึกขึ้นมาได้ว่าเรามีแฟนเนาะ เราก็ต้องให้ความอบอุ่น เราต้องให้ความโรแมนติก เราต้องให้ความใกล้ชิด เดี๋ยวแฟนเราจะงอนกัน เดี๋ยวแฟนเราจะมีปัญหานะคะ ทีนี้ชาวราศีเมษ สิ่งที่หมอว่าสื่อสารของคุณมาในคลิปนี้ มันมีโอกาสเกิดขึ้น เพราะคุณเป็นคนกระทำ หรือมีโอกาสเกิดขึ้น เพราะแฟนคุณกระทำคุณด้วย และมันอาจจะเหมือนคำทำนายที่มาเชื่อมโยงกัน ดังนั้นอย่าลืมไปดูราศีแฟนของคุณว่าทำนายและพยากรณ์ว่าอะไร เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นคู่กัน สองราศีย่อมกระทบแบบนี้อยู่แล้ว กระทบกันในเรื่องของเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนเจ็ดนะคะ กรกฎาคมชาวราศีเมษบอกแล้วอยากอยากมีโลกส่วนตัวอยากทำงาน อยากวุ่นวายอยู่กับตัวเอง อยากทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือว่าสนใจในสิ่งที่ตัวเองชอบ หมกมุ่นในสิ่งที่ตัวเองอ่าปรารถนามีเวลาว่างแล้วก็เล่นสมมุตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น อยู่ดีๆก็อยากเล่นการปลูกต้นไม้ก็จะหมกมุ่นกับเรื่องของต้นไม้จนลืมละเลยความรักความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพราะมันเป็นความสุขไงมันมีโลกส่วนตัวค่อนข้างเด่น จึงไม่อยากไม่อยากไปยุ่งกับใครจนลืม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันก็กลายเป็นว่าเหมือนคุณอยากจะโสดเหมือนคุณอยากจะแบบอะไรหรือเปล่าพอแฟนมาวุ่นวายปุ๊บหรือมีเหตุการณ์อะไรมันทำให้คุณหงุดหงิดใจมันก็คิดแค่ในใจที่อยากจะเลิกช่วงประมาณวันที่สิบเป็นต้นไปแต่ดูภาพรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เกณฑ์การมีเกณฑ์ทางห่างกันนะคะ ห่างกันด้วยเหตุและผล อาจจะด้วยแบบบางคู่ก็ไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันบางคู่ต่างคนต่างทำงานคนละที่มันมีเกณฑ์การห่างกันคิดถึงกันนะคะและพอ พออยู่เอาเอางี้ถ้าอยู่คนละที่คุณจะสนใจราศีเมษจะสนใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่าจะลืมแฟนแฟนไลน์มาก็ลืมตอบอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนั่นเองจนลืมใส่ใจนะคะพอช่วงสิบห้าวันหลังก็คือครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนเจ็ดกรกฎาคมชาวราศีเมษก็ยังคงสนใจกับสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่ดีความรักยังเป็นเรื่องรองกับสิ่งที่ตัวเองชอบมองว่าถ้ารักกันแล้วก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองทำมันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวต่างคนต่างมีอาการเบื่อใส่กันเล็กๆนะคะเพียงแต่ไม่ทำให้มันเกิดขึ้นหรอกค่ะเพราะว่าคุณยังมีพื้นฐานของความรักที่ดีอยู่นะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะกิจกรรมอะไรที่ชอบกิจกรรมอะไรที่ทำอย่าเอาว่าแบ่งภาคอย่างอย่างสมดุลก็แล้วกันอันนี้เราเราอยากทำอะไรคนเดียวเราก็บอกเขาแต่เราอยากจะแจมกับเขาเราก็บอกเขานะคะเพื่อจะให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน balance กันระหว่างซ้ายและขวานะคะจะได้ไม่รู้สึกน้อยอกน้อยใจจริงๆอ่ะช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมษไม่ได้น้อยใจหรอกเพราะสนใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำสนใจข่าวสารสนใจการวิเคราะห์หุ้นตามลักษณะที่ตัวเองชอบสนใจงานอดิเรกสนใจการออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งหรือว่าสนใจอยากจะไปเที่ยวออกทริปอะไรต่างๆมักจะเป็นตัวของตัวเองมากกว่าจนลืมดูแลความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นซึ่งตรงเนี้ยมันคุณอาจจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือแฟนคุณกำลังทำให้คุณเกิดขึ้นก็ได้แต่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแค่พื้นที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวแค่นั้นเองนะคะความรักจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะถามว่ามือที่สามมีโอกาสทำให้มันเกิดขึ้นไหมมือที่สามจริงๆแล้วไม่ได้เด่นมากนะคะเพียงแต่อาจจะมีการระแวงว่าเป็นเพราะอะไรคุณถือไม่ตอบไลน์นะคะหรือว่าแฟนเราไม่ตอบไลน์เราหรือเราไม่ตอบไลน์แฟนมันอาจจะมีการระแวงตรงนี้แต่จริงๆแล้วเปล่าเลยชาวราศีเมษหรือว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะหมกมุ่นกับสิ่งที่ตัวเองทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบซะมากกว่าค่ะเราไปดูที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพแห่งความรักอยากจะสรุปบอกเราด้วยเรื่องอะไรนะคะ หนึ่งใบค่ะสั้นๆอ่ายื่นหมูยื่นหมายื่นหมูยื่นแมวนะคะเงินมาผ้าหลุดนะยื่นกุญแจรถไปยื่นเงินมา เขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวนะไพ่หมายถึงว่าเวลาที่คุณจะทำอะไรอ่ะคุณมักจะมีข้อแบบว่าเออจะให้ฉันไปนั่งเล่นด้วยเหรอเออให้ฉันไปอยู่ด้วยเหรอได้นะแต่ว่าเดี๋ยวพอจบนี้แล้วนะคุณต้องไปทำอย่างนี้กับฉันนะมันจะมีข้อแม้ของความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเรากำลังชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แต่แฟนเราร้องขอหรือว่าดวงชะตาราศีใดร้องขอให้หยุดแค่นี้คุณก็จะมีข้อต่อรองเพราะฉะนั้นความรักจะเต็มไปด้วยข้อต่อรองที่เกิดขึ้นค่ะเนี่ยอยากไปกินข้าวนอกบ้านเหรอสมมุตินะคะอยากไปกินข้าวนอกบ้านเหรอเอาไปกินก็ได้นะแต่ขอให้ผมทำไอ้นี่ให้เสร็จก่อนมันจะเป็นลักษณะของการต่อรองในระบบความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนเจ็ดกรกฎาคมค่ะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูนะคะเพื่อให้ความรักของเรามันดีเพื่อนของเราที่เป็นราศีเมษมาดูคลิปนี้นั่นหมายความว่าเขาจะได้แก้ปัญหาความรักได้ตรงจุดมันจะแล้วส่งผลให้ความรักเขาดีก็ส่งผลให้ความรักความสุขของเราเนี่ยดีขึ้นมือของมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับนะคะไม่เคยมีผู้มือผู้ให้ไหนต่ำกว่ามือผู้รับนอกจากเราโยนด้วยความไม่ใส่ใจค่ะอ่ะเราไปต่อค่ะ ไปต่อที่ราศีกลุ่มต่อไปธาตุไฟเหมือนกันเป็นชาวราศีสิงห์นะคะมาชาวราศีสิงห์คะเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยนะคะคลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตนนะมามามาราศีสิงห์ความรักของชายรักชายเดือนเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะหรือเกิดเพียงบางช่วงบางตอนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคำพยากรณ์มีผลมากๆเลยเราต้องไม่ทำให้มันมันอับเฉาเราต้องมีวิธีแก้ตามตามไพ่บอกสิเนี่ยมันก็ทำให้ความรักเราดีขึ้นเขาเรียกว่าการใช้จิตพิจารณาเลือกเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดของคำพยากรณ์ไปใช้นะคะ อ่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำ มา ความรักความความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์ความรักของคุณภาพรวมนะเวลานี้มันเหมือนมีปัญหายุ่งเหยิงในเรื่องของรักสามเศร้านะคะในเรื่องของรักสามเศร้าในเรื่องของอุปสรรคความรักที่พยายามจะแก้ไขแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะแบ่งออกเป็นสองนัยยะนะคะสองคำพยากรณ์ค่ะเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ถึงแม้เราจะราศีเดียวกันแต่โชคชะตามันไม่เหมือนกันหรอกค่ะเพราะมันจะมีวันเดือนปีเกิดมีลัคนามีนักษัตรมีวันเวลาเกิดที่มันแตกต่างกันไปค่ะและบุญหนุนดวงในเรื่องของเนื้อคู่คู่คู่ชะตาคู่ความรักก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้ชาวราศีสิงห์ที่เห็นชัดๆเห็นเด่นๆจะเป็นสองนัยยะในเรื่องของคำพยากรณ์ค่ะคำพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์ภาพรวมมีปัญหาแน่ๆความรักในเดือนเจ็ดกรกฎาคมต่อให้คุณเป็นราศีสิงห์ที่ดีที่สุดมันก็ต้องมีปัญหามากบ้างน้อยบ้างสูงบ้างแรงบ้างนะคะตามกำลังดวงชะตากรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์ค่ะแต่รับรองมีปัญหาแน่นอนปัญหาแรกที่เห็นคือปัญหาของความไม่ลงรอยกันในเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์นะคะเรื่องของมือที่สามรักสามเศร้าเกิดขึ้นปัญหาที่สองค่ะคือปัญหาที่สะสมมา จนพยายามแก้ไขแล้วแต่มันแก้ไขไม่ได้ไปตลอดรอดฝั่ง มันก็มีเหตุและผลที่จะต้องจบความสัมพันธ์กันค่ะ ดังนั้นภาพรวมความสัมพันธ์ในเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมของชาวราศีสิงห์ไม่ดีต่อให้ออกหัวออกก้อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าถ้ามันสามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งนั่นคือต้องถูไถกันไปจริงๆนะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ภาพรวมของคุณมันดูชื่นมื่นนะ แต่อย่างที่บอกค่ะ พอทะเลมันสงบอยู่ดีๆก็สร้างคลื่นใต้น้ำมาซะงั้น ชาวราศีสิงห์อย่าลืมไปดูความหมายคำพยากรณ์ของคู่ของคุณด้วย เพื่อจะได้ประกอบกันนะคะ เพราะว่าความเป็นคู่มันย่อมส่งผลทั้งสองราศีต่อเราต่อเขาได้เหมือนกันนะคะ อะไรที่เกิดกับเราก็มีสิทธิ์ไปเกิดกับเขาได้เหมือนกัน นะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ พอคุณได้พอคุณแยกออกจากกัน พอคุณห่างกันในกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็มีโอกาสปันใจด้วยสูง เพราะอาจจะเป็นสื่อโซเชียล หรือการพบเจอใครสักคนที่ถูกชะตานะคะ ในจากการเดินทาง การทำงานก็มีโอกาสทำให้พบเจอนะคะ อีก อีกข้อแม้หนึ่งอะนะคะ ก็คือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหมือนกับว่าบางคู่ก็มีการ ให้แนะนำให้รู้จักเพศตรงข้ามที่ไม่ใช่เพศเดียวกันกับเรากับความสัมพันธ์ชายรักชายแบบนี้จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชักนำก็มีโอกาสเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวราศีสิงห์มันจะมีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เราเหมือนความรู้สึกว่าเราถูกแชร์ความรักออกไป สิงห์อาจจะเป็นคนทำเองก็ได้ให้เกิดเหตุการณ์นี้ หรือคู่ของคุณอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ แต่มันส่งผลไม่ดีต่อความรักของคุณ มันเกิดการทะเลาะกันแรงจนต้องมีคนอื่นมาช่วยไก่เกลี่ย มีเพื่อน มี ญาติพี่น้องนะคะ มาช่วยไก่เกลี่ยให้ความสัมพันธ์มันผ่านแล้ว ล่วงเลยไปอย่างดีที่สุด แต่สุดท้ายบอกตรงๆ มันก็กลายเป็นประเด็นที่ยังคงคาอยู่ในใจนะคะ แล้วก็เป็นดาบฝังใจ เป็นรักสามเศร้าที่ฝังใจมากๆ ต่อให้พวกคุณมีคนมาไก่เกลี่ย ต่อให้ทุกอย่างมันราบเรียบ แต่มันก็คือคลื่นใต้น้ำรอวันที่จะต้องฟาดฟันกันอีกรอบ เพราะฉะนั้นความรักที่มีมือที่สามมีโอกาสอับปางลงอย่างแน่นอนค่ะ มาดูมิติที่สองของคำพยากรณ์ก็คืออุปสรรคที่มันผ่านกันมาเจ็ดดาบ ที่มันผ่านกันมามันเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ บางคู่บางคู่กรณีเคยเจ้าชู้เลิกแล้ว แล้วก็มาเจ้าชู้อีก ปัญหาเดิมๆ คนที่รับปากว่าจะไม่ใช้เงินเก่ง มีปัญหาเรื่องเงินแรงๆ กลับมาใช้เงินเก่งอีก เอาเป็นว่าปัญหาอะไรที่มันเคยรับปากไว้ มันจะถูกกลับมาถูก เขาเรียกว่าถูกยกเลิก คือทำไม่ได้ ไม่สามารถทำตามที่ลั่นสัจจะวาจาไว้ในระหว่างข้อพิพาทระหว่างคู่ของเราเกิดขึ้นได้ ดังนั้นมันก็เป็นปัญหาซ้ำๆเก่าๆ จนเรารู้สึกว่าอนาคตถ้ายังคงอยู่แบบนี้ เจอปัญหาซ้ำซากแบบนี้ สัญญาเราทำไม่ได้ ปันใจซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ปันใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือมีปัญหาแบบนี้ตลอดเวลา ทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะประเมินตัวเองว่าอยู่คนเดียวดีกว่า พอแค่นี้ดีกว่า จบแค่นี้ดีกว่า แค่นี้ก็เกลียดกันมากพอแล้ว ไม่ชอบกันมากพอแล้ว เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์มันมีเกณฑ์ที่จะเลิกมากกว่าที่จะที่จะอยู่ด้วยกันต่อไป ถือว่าเป็นวิกฤตของชาวราศีสิงห์ในเดือนเจ็ดเลยก็ได้ เพราะมีทั้งไพ่เจ็ดดาบเอ่ย สามดาบเอ่ย คิงดาบเอ่ยนะคะ เยอะดาบไปหมด แม้กระทั่งหนึ่งดาบที่มันยากเหลือเกิน ที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ในเรื่องของรักสามเศร้าแบบนี้ หรือว่าเรื่องของปัญหาเดิมๆที่ย้อนกลับมาเหมือนเดิมอีกกลายเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในวังวนแบบนี้นะคะ สุดท้ายปลายทางราศีสิงห์มีเกณฑ์ต้องเลิกหรือว่าเลิกลากับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าไม่อยากฝืนกันไปนะคะ แต่บางคู่โหคบกันดีรักกันได้รักกันแบบดีมากเลย นั่นดวงคุณอาจจะเป็นเรื่องของราศีแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะ แต่หมอวาดมองว่าภาพรวมราศีสิงห์น่ากลัวอยู่ค่ะนะคะ คุณก็ถ้าคุณคบกันดีก็ต้องมีเกณฑ์ทะเลาะกันแรงๆสักหนึ่งแมตช์นะคะ ระวังไว้ได้เลยในเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็ถ้าคุณแบบว่า ทะเลาะกันเคลียร์กันได้สมานแผลใจกันได้ แต่มันแบบถูลู่ถูกกลางมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นเรื่องของความแบบ เขาเรียกว่าแค่คงสถานะเอาไว้เท่านั้น มันรอเวลา ที่จะ ออกจากกันมากกว่าค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แก้เคล็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทพแห่งความรักบอกอะไรคุณดีกว่า เพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะบอกวิธีแก้ให้กับเรา เราจะใช้ไพ่ชุดใหม่นะคะ เป็นตัวแทนเทพแห่งความรัก ช่วยมาจุดปัญญา จุดไฟแสงสว่างให้กับความรักของเราที่มันกำลังจะดับมอดนะคะ ไพ่บอกว่าใบนี้ค่ะ ปิดตาข้างเดียวค่ะนะคะ ความรักถึงจุดอิ่มตัวจริงๆค่ะ ภาพแก่เฒ่าแก่ชรา ความรักถึงจุดอิ่มตัว ความรักมันไม่สดใส มันไม่เหมือนวันแรกที่เราคบกัน ไม่แปลกค่ะที่ราศีสิงห์จะต้องปิดตาข้างเดียวเพื่อที่จะให้ความรักมันผ่านไปให้ได้ แก้ปัญหาให้ได้ แม้ว่าปัญหานั้นจะแก้ไม่จบ แต่ถ้าคุณยังอยากฝืนก็คงต้องปิดตาข้างเดียว ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นโง่เขลาเบาปัญญา หรือว่าทำเป็นมองผ่านในบางเรื่องไปให้ได้ ก็จะกลายเป็นว่าความรักก็จะถูลู่ถูกกลางผ่านไปได้ค่ะ อันนี้คือราศีสิงห์ มือผู้ให้สูงกับมือผู้รับแชร์คลิปนี้ไปเป็นการแก้เคล็ดดวง ทำให้ราศีสิงห์เพื่อนของเราได้ปกป้องคุ้มครองความรักของเขา ไม่คิดในเรื่องของรักสามเศร้า เราช่วยเขาได้ บุญกุศลหนุนดวงแบบนั้นมันส่งมาให้เราทางอ้อมแม้ว่าเราไม่รู้สึก แต่มันจะทำให้ความรักเราดีขึ้น โดย โดยภาพรวมค่ะ แชร์ออกไปนะคะ แก้เคล็ดกันไป ไปต่อค่ะ เราไปดูที่ราศีต่อไปในกลุ่มธาตุไฟนะคะ เป็นชาวราศีธนูนะคะ มา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อกับหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ ในมิติความสัมพันธ์ชายรักชายเรามาถึงจุดที่ดูดวงของชาวราศีธนูกันแล้วค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วย คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตน ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เอ่อมีโอกาสเกิดขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้ตามคำพยากรณ์หรือบางช่วงบางตอนในคลิปในคำพยากรณ์อาจจะทำให้ความรักของคุณเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาได้ก็ได้นะคะเขาเรียกว่าหยิบยกจุดดีๆมาเซฟความรักของเราเองเขาเรียกว่าใช้จิตพิจารณาดวงคำพยากรณ์และนำไปใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะอันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะชาวราศีธนูค่ะความรักของคุณอย่าลืมไปดูคู่ของคุณราศีอะไรไปดูด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดจากราศีเราหรือเกิดจากราศีเขาถ้าเราดวงอยู่ด้วยกันเราเป็นแฟนกันมันต้องกระทบเราทั้งเขาด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แล้วนะคะฟังไว้เป็นแนวทางค่ะชาวราศีธนูความรักของคุณในช่วงเดือนเจ็ดกรกฎาคมนะคะระวังนะคะในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะคะของช่วงเดือนเจ็ดนะคะอาจจะมีเหตุการณ์ มาทดสอบความรักของคุณนะคะในเรื่องของการเขาเรียกว่าบุคคลภายนอกอาจจะเข้ามาทำให้ความรักของเรามีปัญหาแต่บุคคลภายนอกเนี่ยอาจจะรวมไปถึงญาติพี่น้องพ่อแม่เขาพ่อแม่เราเครือข่ายของเขาพี่น้องของเขามันจะส่งผลว่าไม่โอเคกับคู่ของเราหรือหลังหรือบอกเราว่าเขาไม่ชอบแฟนเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะมีมีอิทธิพลจากบุคคลรอบข้างเข้ามาจนเราต้องเข้าไปจับมือกับแฟนให้แน่นเพื่อแก้ไขปัญหาของคนที่ไม่เข้าใจในความรักของเราในความเป็นคู่ของเราในสถานะคู่รักของเราด้วยนะคะใครไม่ชอบคนนี้ชังคนนี้ไปนินทามีโอกาสเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะคะมันเป็นเรื่องของบุคคลภายนอกเข้ามากระทบคู่เราแต่ตัวคู่ของเราเองนั้นน่ะหมอวาดมองว่าเชื่อว่า มันเหมือนแค่จุดเปลี่ยนแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขจึงไม่ได้จะมีอะไรมากมายนะความรักก็คือกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็การจับมือแต่ทีนี้พอมาดูช่วงครึ่งหลังเดือนเจ็ดกรกฎาคมนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะไปในทิศทางที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่า มีเกณฑ์การตัดสินใจมากขึ้นมีเกณฑ์ในเรื่องของ เข้าใจบริบทของตัวเองเข้าใจในความรักมีการยอมรับมากขึ้นไพ่ใบนี้แตกหักไพ่ใบนี้ยอมรับมีเข้ามีทุกคนเริ่มเคารพธรรมชาติความรักและชื่นชมกับสิ่งที่เราเลือกมากขึ้นนะคะมันเป็นการแก้ไขปัญหาบางเรื่องก็ยังแก้ไขไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางเรื่องก็แก้ไขได้เพราะฉะนั้นภาพรวมของเดือนเจ็ดเนี่ยความรักของคุณไปในทิศทางที่ให้กำลังใจกันให้พลังกันมากกว่าและทำให้คนรอบข้างเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่พวกคุณเป็นแล้วก็รักในสิ่งที่ทุกคุณที่คุณเลือกนะคะความรักของคุณไปในทิศทางที่ดีจับมือกันแน่นมากพอค่ะช่วยกันแก้วิกฤตช่วยกันทำมาค้าขายช่วยกันประคับประคองอีกคนนึงล้มอีกคนช่วยดึงเป็นคู่ที่ถ้อยทีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในช่วงนี้แต่ถามว่ามันจะจบไหมปัญหาทุกอย่างมันจะจบไหมจากบุคคลรอบข้างจากสภาพบ้านเมืองจากเหตุการณ์จากเศรษฐกิจคุณจับมือกันแน่นมากพอแล้วมันยังไม่จบมันมันมันจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่คุณจะต้องจับมือกันให้แน่นและเดินต่อไปเต็มเดือนของเดือนเจ็ดค่ะ ปัญหารักสามเศร้าเด่นไหมไม่เด่นค่ะขอให้คุณเคลียร์กันรักสามเศร้ารักที่สามจะกระเด็นค่ะนะคะหรือว่า จะคู่เราทำธุรกิจร่วมกันได้ไหมทำได้ค่ะ ถือว่ามีไพ่พระสถิต คู่นี้เป็นคู่ที่ณเวลานี้นะคะ ขอใช้คำว่าณเวลานี้มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน แล้วก็สามารถไว้ใจได้ค่ะทำธุรกิจร่วมกันได้ และมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันไหม ทะเลาะกันก็เพราะก็เพราะว่าเราอาจจะอ่อนแอเกินไป แล้วเขาอาจต้องใช้คำแรงเพื่อดึงเราให้มีพลังมี energy มี power แค่นั้นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพแห่งความรักอยากจะบอกอะไรชาวราศีธนูในเรื่องของความรักนะคะ จริงๆแล้วอ่ะความรักของราศีธนูไม่ได้มีอะไรมาก ความรักของราศีธนูคือบุคคลอื่นทำให้เป็นปัญหา บุคคลอื่นทำให้มีปัญหา เช่น ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของรักสามเศร้าที่ผ่านมาในอดีตนะคะ คู่ของคุณเคลียร์ใจกันแล้ว เปิดใจกันแล้ว จับมือกันแล้ว ไอ้รักสามเศร้าก็มาคือบุคคลอื่นนั่นเอง ก็เข้ามาวนเวียนสร้างความหงุดหงิดให้กับพวกคุณเท่านั้นเอง คือจริงๆแล้วคู่ของคุณเนี่ยโอเคอยู่ แต่สภาพแวดล้อมมันกำลังบดขยี้คุณ หรือว่ามันกำลังแบบหมุนหมุนหมุนให้คุณมือหลุดออกจากกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจับมือประสานมือไว้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะผ่านเดือนเจ็ดไปได้ค่ะ เรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้กำลังใจคุณด้วยไพ่ของการมาจุดแสงสว่างให้กับคุณนะคะ หมอว่าเป็นตัวแทนหยิบให้กับชาวราศีธนูค่ะ ถ้าหมอว่าพูดราศีผิดก็ต้องขอโทษด้วยนี่คือราศีธนูนะ อ่ะไพ่บอกว่าปิดตาข้างเดียวค่ะ ความรักนะคะ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเคารพหรือรักกับรักรักเราได้หรอก หรือว่าไม่สามารถที่จะอธิบายให้โลกใบนี้เข้าใจในความน่ารักของคุณได้หรอก หรือว่าเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ได้หรอก เพราะฉะนั้นต้องปิดตาข้างหนึ่งเพื่อให้ความรักมาตลอดรอดฝั่งนะคะ หรือปิดตาข้างหนึ่งเพื่อให้ความรักของเราได้กำลังจะต้องพิสูจน์ หรือว่าปิดตาเพื่อที่จะหยุดรับข่าวสารบางเรื่องบางราว ที่จะบั่นทอนความสัมพันธ์แค่นั้นเอง เห็นไหมคะว่าภาพรวมการมองไปข้างหน้า สิ่งแวดล้อม ตาคุณเห็น คุณต้องเลือกที่จะมองและเลือกที่จะปิดแล้วความรักคุณจะไปรอดค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีธนูประจำเดือนเจ็ดกรกฎาคมความรักความสัมพันธ์ แชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูนะคะ จะได้อบอุ้มดวงสัมพันธ์ของเรามือผู้ให้สูงกับมือผู้รับวันนี้หมอว่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ